ล่าสุดครับคุณผู้ฟังฮุนมาเนตประกาศกร้าวไม่ตกลงใดๆทั้งสิ้นหลังจากที่ไปเจรจากันที่มาเลเซีย แต่พอประชุมเสร็จกลับมาพูดกันคนละเรื่อง ทั้งการหยุดยิงทั้งเรื่องการปล่อยตัวเชลยศึก โอ้โหเขมรคุยเวทีโลกอย่างหนึ่ง ไปโม้กับประชาชนอีกอย่างหนึ่ง และไม่พอฮุนมาเนตยังส่งทหารเขมรมาป่วนที่ช่องอานม้าอีก ขอเริ่มที่เรื่องแรกเลยครับ กับการเจรจาที่มาเลเซียที่เหมือนจะดี แต่สุดท้ายเขมรก็ตลบตะแลงจนได้
อ่า เห็นว่าคุยกันเรื่องทหารเขมร สิบแปด นายที่ฝั่งเรากักตัวไว้ด้วยนะคะ
อันนี้แหละครับประเด็น คือหลังจากไปประชุมกันที่มาเลเซียพอกลับถึงเขมรปุ๊บ วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกแปด นายปรักสุขุนก็รีบออกมาตีข่าวเลย บอกว่าการเจรจาสำเร็จด้วยดี ที่สำคัญคือเขาอ้างว่าประเทศไทย ตกลงจะปล่อยตัวทหารทั้ง สิบแปด นายที่ถูกเราควบคุมตัวไว้กลับประเทศ เขาพูดเหมือนกับว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงสันติภาพที่ไทยเรายอมรับแล้วเรียบร้อย แถมสื่อเขมรยังประโคมข่าวใหญ่โต บอกว่าเราควบคุมตัวทหารของเขาไว้ โดยมิชอบด้วยกฎหมายมานานถึง แปดสิบเอ็ด วันแล้ว โอ้โห นี่มันมัดมือชกเราชัดๆครับ
ค่ะ
และการประชุมครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ไทยกับสองประเทศนะครับ แต่เป็นการประชุม สี่ ฝ่ายเลย มีตัวแทนจากไทย มาเลเซียซึ่งทำหน้าที่เป็นคนกลาง และมีสหรัฐอเมริกาเข้ามาร่วมด้วย การที่มีอเมริกาเข้ามานี่แหละครับทำให้หลายคนจับตามองว่าเรื่องนี้มันไม่ธรรมดาแล้ว แต่ฝั่งเขมรกลับฉวยโอกาสนี้มาบิดเบือนข้อมูล พยายามสร้างภาพว่าตัวเองเป็นฝ่ายได้เปรียบจากการเจรจาทั้งที่ความจริงเนี่ยมันคนละเรื่องเลย
แล้วพอเขาปล่อยข่าวออกมาแบบนั้น ฝั่งไทยเราตอบโต้ว่ายังไงบ้างคะ
ฝั่งไทยเราก็ออกมาปฏิเสธแบบทันควันเลยครับ กองทัพไทยเราก็ออกมาแถลงทันทีเลยว่าข่าวที่ว่าไทยจะปล่อยตัวเชลยศึก สิบแปด คนนะไม่เป็นความจริง รัฐมนตรีต่างประเทศของเราคุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้วก็ออกมายืนยันอีกเสียงว่าไม่มีการตกลงอะไรแบบนั้นทั้งสิ้น และย้ำว่าเขมรต้องทำตามข้อตกลง สี่ ข้อและยุติการกระทำที่เป็นปรปักษ์ต่อไทย
อ๋อ
ซึ่งมันก็คือข้อตกลงเดิมที่มีอยู่แล้วในกรอบคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี ที่เขมรไม่เคยจะทำตามสักทีไงครับ
ค่ะ
นายกอนุทินชาญวิรกุลก็ยั้งจุดยืนนี้ชัดเจน เงื่อนไข สี่ ข้อที่ว่าก็คือ หนึ่ง ต้องถอนอาวุธหนักทั้งหมดออกจากพื้นที่ชายแดนเพื่อลดความตึงเครียด สอง ต้องเริ่มดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ตัวเองเอามาฝังไว้ให้เรียบร้อย สาม ต้องร่วมมือกับไทยเราปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ที่ใช้แผ่นดินเป็นฐานหลอกลวงคนไทยสร้างความเสียหายมหาศาล แล้วข้อสุดท้ายข้อที่สี่ คือต้องจัดการปัญหาการลุกล้ำดินแดนของไทย ทั้งพลเรือนและสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ต้องเอาออกไป
เด็ดขาดมากค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วที่มันตลกไปกว่านั้นคือฝ่ายเขมรเคยอ้างว่ามีเงื่อนไข เก้า ข้อที่ไทยต้องทำตาม แต่รัฐมนตรีเสียศักดิ์ของเราก็ปฏิเสธไปแล้วว่าไม่เคยมีการคุยกันเรื่องนี้เลย
โอ้โห
ฝั่งเขมรนี่สร้างเรื่องขึ้นมาเองทั้งหมดเลยสินะคะ
ใช่เลยครับ มันชัดเจนมากว่าเขาต้องการจะกดดันไทยเราบนเวทีโลก แต่ไทยเราทันเกมอยู่แล้ว พอการทูตบนโต๊ะเจรจาดูจะไม่เป็นผล ฮุนมาเนตก็ออกมาเคลื่อนไหวทันที ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม โดยโพสต์ Facebook ยาวเหยียด อ้างว่ามีคนในโซเชียลมีเดียของเขมรกำลังกังวลว่าข้อตกลงหยุดยิงที่ทำกันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมปี สองห้าหกแปด อาจจะทำให้เสียดินแดน เขาเลยต้องออกมาชี้แจง เขาบอกว่าข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยมันเป็นแค่แนวปฏิบัติเพื่อไม่ให้ยิงกันอีกเฉยๆ ส่วนข้อตกลงสันติภาพก็เป็นแค่การสร้างบรรยากาศที่ดีในการเจรจา เขาเน้นย้ำเลยนะครับว่าในข้อตกลงพวกนี้ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องที่ดินหรือเขตแดนเลยแม้แต่น้อย และกัมพูชาไม่ได้เห็นด้วยกับข้อตกลงใดๆทั้งสิ้น ทั้งข้อตกลงหยุดยิง และข้อตกลงสันติภาพที่จะลงนามเร็วๆนี้ด้วย
อือหือ เหมือนจะไม่ยอมจบง่ายๆนะคะ
นั่นสิครับ แล้วเขาพูดชัดเจนว่าการที่ข้อตกลงไม่ได้พูดถึงเรื่องเขตแดน ไม่ได้หมายความว่าจะสละสิทธิทางกฎหมายในการควบคุมดินแดนภายใต้อธิปไตยของตัวเอง เขายืนยันว่ารัฐบาลเขมรจะไม่ยอมสูญเสียอธิปไตยเด็ดขาด และเรื่องการปรับปันเขตแดนก็ยังเป็นหน้าที่ของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี ที่ต้องทำกันต่อไป
ค่ะ
นอกจากนั้นเขายังพูดถึงจุดยืนของเขมรเป็นสองประเด็นหลักๆครับ ข้อแรกคือจะไม่ยอมรับข้อตกลงใดๆทั้งสิ้น ที่จะทำให้ประเทศต้องสูญเสียอธิปไตยและดินแดนตามกฎหมายของเขา ไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงหยุดยิงที่ผ่านมา หรือข้อตกลงสันติภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ส่วนข้อที่สองเขาบอกว่า รัฐบาลมีหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ในการปกป้องอธิปไตยและศักดิ์ศรีของประเทศ และจะไม่มีวันลืมหรือสละสิทธินั้นเด็ดขาด
ก็คือพร้อมรบเพื่อปกป้องสิ่งที่เขาอ้างว่าเป็นของเขมรนะสิคะ
ก็ประมาณนั้นเลยครับ แล้วพอฮุนมาเนตประกาศจุดยืนออกมาแบบนี้ มันก็ไปสอดคล้องกับความเคลื่อนไหวทางทหารที่เกิดขึ้นที่
ช่องอานม้า
คือในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม วันเดียวกับที่ฮุนมาเนตโพสต์ Facebook ก็ได้มีรายงานว่าทหารเขมรเคลื่อนไหวโดยการบุกขึ้นมาที่ช่องอานมา ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยทำให้ทหารไทยเราต้องเข้าพื้นที่ทันทีเพื่อควบคุมเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
อ่า
มีรายงานจากกองทัพภาคที่สองของไทยเรา ระบุว่าพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายทหารเขมร โดยตรวจพบโดรนบินตรวจการที่ภูมะเถือจำนวนสามลำ พลานยาวสี่ลำ ปราสาทตาควายหนึ่งลำ ช่องโอบกสามลำ ช่องสายตะกูหนึ่งลำ อีกทั้งทหารเขมรก็ได้ทำการก่อกวนใช้หนังสติ๊กยิงเข้ามาฝ่ายไทยเรา ตะโกนด่าทอเย้ายุบริเวณทิศตะวันออกของปราสาทตาควาย และยังพบทหารกัมพูชาสิบนายพร้อมอาวุธประจำกายกำลังมุ่งหน้าเข้าพื้นที่ชายแดนด้วย
ค่ะ
ในปัจจุบันกองกำลังของทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเอง ฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์ เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม และเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์ครับ
เขมรนี่สร้างปัญหาไม่เลิกจริงๆค่ะ แล้วปัญหาพวกนี้เนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างคะที่จะทำให้สถานการณ์ลุกลามจนกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สามอย่างที่หลายคนกังวลกันอยู่
จากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเนี่ยเขาก็ชี้ให้เห็นปัจจัยเสี่ยงอยู่สามข้อหลักๆครับ ที่มันจะเปลี่ยนสงครามชายแดนธรรมดา ให้กลายเป็นวิกฤตระดับโลกได้ ปัจจัยข้อแรกเลยก็คือระยะเวลา คือถ้าการปะทะมันไม่ได้จบในไม่กี่วัน แต่ยืดเยื้อออกไปเป็นสัปดาห์เป็นเดือน มันจะกลายเป็นสงครามพละกำลัง ผลกระทบมันจะมหาศาลเลยนะครับ การค้าชายแดนที่มูลค่ามหาศาลจะต้องหยุดชะงัก เกิดวิกฤตผู้ลี้ภัย ประชาชนเดือดร้อน และที่สำคัญที่สุดคือ ยิ่งสงครามยืดเยื้อนานเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเปิดโอกาสให้เกิดความผิดพลาด และเปิดช่องให้มหาอำนาจจากภายนอกเข้ามาแทรกแซงได้ง่ายขึ้น
อ๋อ แล้วข้อที่สองล่ะคะ
ส่วนข้อที่สองเนี่ยครับมันก็คือความรุนแรง คือตอนนี้การปะทะมันยังจำกัดวงอยู่แค่อาวุธเล็ก ๆ น้อยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันยกระดับไปถึงขั้นใช้อาวุธหนักอย่างเป็นระบบ โดยเฉพาะการยิงใส่เป้าหมายที่เป็นพลเรือน โรงพยาบาลหรือแหล่งชุมชน เมื่อนั้นแหละครับ เรื่องมันจะไปไกลถึงเวทีโลกทันที
ซึ่งมันก็เคยมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ก็อย่างตอนที่ฝั่งเขมรใช้เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด Grad ซึ่งเป็นอาวุธที่ผลิตในรัสเซีย ยิงเข้ามาในฝั่งไทย โดนทั้งปั๊มน้ำมันทั้งพื้นที่ใกล้โรงพยาบาล การกระทำแบบนี้เนี่ยมันคือการละเมิดอนุสัญญาเจนีวาอย่างชัดเจน ซึ่งทั้งไทยและกัมพูชาก็เป็นสมาชิกอยู่ ถ้าทำแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆ ประชาคมโลกโดยเฉพาะสหประชาชาติก็จะต้องเข้ามาแทรกแซงแน่นอน เพราะมันจะเข้าข่ายอาชญากรรมสงครามนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ
ส่วนอันสุดท้ายปัจจัยข้อที่ สาม อันนี้สำคัญที่สุดเลยครับ ก็คือบทบาทของมหาอำนาจ คือต้องเข้าใจก่อนว่าสงครามครั้งนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบโดดเดี่ยว แต่มันเกิดขึ้นท่ามกลางการแข่งขันของมหาอำนาจในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก และตอนนี้มันมีผู้เล่นหลักๆ อยู่ สาม รายที่จับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด หนึ่ง คือสหรัฐอเมริกา ที่พยายามเข้ามาเป็นผู้ไกล่เกลี่ย จัดประชุม สี่ ฝ่าย ก็เพราะเขาต้องการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคนี้ไว้ สอง คือจีน ซึ่งเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่และผู้เล่นรายที่ สาม ในน่าจับตาที่สุดเลยครับ ก็คือรัสเซีย แม้ปากจะบอกว่าอยากให้สันติภาพเกิดขึ้น แต่มีรายงานข่าวกรองที่ชี้ว่ารัสเซียอาจจะแอบให้การสนับสนุนทางทหารกับเขมรอยู่ลับๆ ทั้งจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ทุ่นระเบิดหรือแม้กระทั่งการฝึกนักบินโดรน รัสเซียอาจจะมองว่านี่เป็นโอกาสที่จะเข้ามาสร้างความวุ่นวายและขยายอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
หมายความว่าถ้าสงครามมันยืดเยื้อและรุนแรงขึ้นจริง ๆ มหาอำนาจเหล่านี้ก็จะเข้ามาแทรกแซงทันทีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาถึงจะรีบเข้ามายุ่งทันที เพราะถ้าสงครามเต็มรูปแบบเกิดขึ้นจริง มันจะไม่ใช่เรื่องของไทยกับเขมรอีกต่อไป แต่มันมีความเสี่ยงสูงที่จะกลายเป็นสงครามตัวแทน หรือ proxy war ที่มหาอำนาจจะเลือกข้างและสนับสนุนฝ่ายของตัวเอง เพื่อรักษาผลประโยชน์และพันธมิตรของตนเองไว้ การปล่อยให้เกิดความไร้เสถียรภาพมีภูมิภาคที่สำคัญแบบนี้ จะส่งผลกระทบต่อดุลอำนาจของโลกโดยตรงเลยนะครับ นี่แหละครับคือความเสี่ยงที่แท้จริง มันอาจจะไม่ได้สงครามโลกครั้งที่ สาม แบบที่เราเคยเห็นในประวัติศาสตร์ แต่มันคือการยกระดับความขัดแย้งระดับโลกที่มาประทุใกล้เรานั่นเอง กดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวสารต่อไป เราสองคนทันและมีนสวัสดีครับ